สวัสดีเจ้า ปะกั๋นแล้วเจ้า ครัวไทยในซาราวักเจ้า วันนี้นะเจ้า สาวเจียงใหม่คนนี้ตี้มาอยู่ในเมืองมิรีมาเลเซียจะแป๋งจอผักกาดเจ้า จอผักกาดจะเป๋นอาหารของคนภาคเหนือนะเจ้า ก็คืออาหารของคนเมืองนั่นเอง ของกิ๋นของคนเมือง ตี้ร้านของกิ๋นเมือง ร้านอาหารเหนือจะต้องมีนะเจ้า ก็คือจอผักกาด เปิ้นฮ้องว่าจอผักกาดเนาะ คนไทยเปิ้นจะฮ้องว่าในภาษาไทย แกงผักกาดกะ ต้มผักกาด อ๋อ บ่ฮู้ละ อ่ะ ก็มาเตรียมเครื่องปรุง ล้างผัก ล้างไม้ไซ้เครือแล้วนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นหมูสามจั๊นนะเจ้า เอาไปหมักกระเทียมพริกไทยนะเจ้า น้ำมันหอยนะเจ้า แล้วก็หมักประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ แล้วก็เอามาต้มมาตุ๋นนะเจ้า หื้อมันแบบนุ่มๆ นิ่มๆ หื้อมันแบบกิ๋นแล้วแบบละลายในปาก คือชอบแบบหมูสามชั้นแบบละลายในปากเนาะ ก็เลยเอาไปตุ๋นประมาณ 1 ชั่วโมง หลังจากนั้น หลังจากพอเราจิมเนื้อหมูเสร็จแล้วนะเจ้า ก็ว่ามันนุ่มแล้วก็เลยมาต๋ำพริก ต๋ำพริก ก็มีกะปิ มีหอมแดง มีกระเทียมนะเจ้า ก็ตำๆๆ ผสมกั๋นเข้าไปเนาะ อันนี้ฮู้สึกว่าหอมแดงจะใค่น้อยไปหน่อยเนาะ ต๋ายจ้ามันเต๊อะค่ะ มันก็เท่ลำอยู่ โอเค แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำแบบน้ำปลานะเจ้า แล้วก็น้ำอะหยังก็ น้ำมะขามเปียก เสร็จแล้ว ปรุงรสชาติเสร็จแล้วก็ใส่ผักกาดลงไปนะเจ้า ตี้สำคัญนะเจ้าก็คือ ผักกาดนี่ก็คือเหมือนมันเป๋นผักกาดธรรมดา บ่ใจ้ผักกาดจออย่างบ้านเฮาอะ ตี้สำคัญก็คั่วพริกนะเจ้า คั่วพริกหอมๆ หอมๆ กิ๋นกับพริกคั่วพริกแห้งนี่นะ เหมาะขนาดเจ้า